กฎแห่งกรรม คือเบื้องหลังการออกแบบชีวิต มีบางครั้งใช่ไหมที่คุณเคยสงสัยว่า ทำไมบางคนถึงโชคดี มีชีวิตที่ราบรื่นสมหวังไปหมดทุกอย่าง แต่บางคนกลับต้องฟันฝ่าอุปสรรคสารพัดชนิด คำถามนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณคนเดียว มีคนมากมายที่คิดเช่นนี้และจากโลกนี้ไปโดยไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนแต่อย่างใด แต่ถ้าหากใครมีโอกาสศึกษาคำสอนในพระพุทธศาสนาก็จะพบว่าเรื่องนี้มีเบื้องหลัง นับภพนับชาติไม่ถ้วนที่ผ่านมามนุษย์ทุกคนต่างก็เวียนว่ายตายเกิดกันมานานแสนนาน และก็ยังจะคงเป็นเช่นนี้ต่อไปอีก จนกว่าจะหมดกิเลส ในระหว่างนั้นชีวิตก็จะมีขึ้นบ้าง มีลงบ้าง ปราศจากความแน่นอน ตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบ้าง เป็นสัตว์นานาชนิดบ้าง เป็นมนุษย์ที่ยากจนบ้าง ร่ำรวยบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่จะมีทุกข์มากกว่าสุข การที่เราต้องมีชีวิตขึ้นขึ้นลงลง สุขบ้างทุกข์บ้างนั้นก็ไม่ใช่ความบังเอิญ ทุกอย่างล้วนมีเหตุมีผลที่เกิดมาจากการกระทำของเราทั้งในอดีตชาติและก็ในปัจจุบัน ถ้าใครทำดีก็จะได้รับผลดี ทำชั่วก็จะได้รับผลชั่ว ตามกฎแห่งเหตุผลหรือกฎแห่งกรรม ซึ่งเป็นกฎที่มีอิทธิพลเหนือชีวิตมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย กฎแห่งกรรมนี้ไม่ใช่กฎที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสร้างขึ้นมา แต่เป็นกฎที่มีอยู่แล้วในสังสารวัฏ ดังนั้นไม่ว่าใครจะนับถือศาสนาใด มีเชื้อชาติอะไร จะรู้จักหรือไม่รู้จัก จะเชื่อหรือไม่เชื่อ กฎแห่งกรรมก็ตาม ล้วนต้องตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งสิ้น เมื่อเราจับหลักของกฎแห่งกรรมได้ว่า ใครทำอย่างไรต้องได้รับผลอย่างนั้น เราก็สามารถที่จะเอาหลักการนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการออกแบบชีวิตของเรา ว่าควรทำหรือไม่ควรทำสิ่งใด ซึ่งจะขอยกตัวอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยตรัสเอาไว้ เพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้นในเรื่องของผลของกรรมดังนี้ บุคคลที่มีจิตใจเหี้ยมโหด ชอบฆ่าสัตว์ ชอบเบียดเบียนทรมานสัตว์ เมื่อถึงเวลาตายก็จะเข้าถึงอบาย ก็คือทุคติ วินิบาตนรก เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะมีอายุสั้น บุคคลที่มักโกรธนะคะ ก็จะมีความอาฆาตพยาบาท ตายไปก็จะเข้าถึงอบาย คือทุคติวินิบาตนรก เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะมีผิวพรรณทรามไม่สวยงาม บุคคลมีจิตใจอิจฉาริษยามุ่งร้าย ตายไปก็จะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นคนไร้อำนาจ บุคคลใจแคบไม่ชอบให้ทานไม่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ตายไปก็จะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นคนไร้ทรัพย์ บุคคลกระด้างกระเดื่องเย่อหยิ่งไม่เคารพผู้ควรเคารพ ตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเกิดในตระกูลต่ำ บุคคลไม่ชอบคบบัณฑิต สมณพราหมณ์ ตายไปก็จะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์จะเป็นคนไร้ปัญญา ในทางตรงกันข้าม บุคคลที่เว้นจากการฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่มักโกรธ ไม่อิจฉาริษยา ชอบให้ทานแก่ผู้ทรงศีล ทรงคุณธรรม ไม่กระด้างเย่อหยิ่ง เคารพคนที่ควรเคารพ ชอบคบหาสมณพราหมณ์และบัณฑิต เมื่อตายไปก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะมีอายุยืน โรคภัยไม่เบียดเบียน มีคนเคารพนับถือ มีอำนาจ มีทรัพย์มาก เกิดในตระกูลดี แล้วก็เป็นคนมีปัญญาตามลำดับ